ไม่เคยจะมาลงที่เดียวกูอะ อยู่หน้าพี่
อืมครับ
ได้ยินเสียงเดินอยู่ เลี้ยวไปเจอเลยนะลูกซองเปล่าวะ ลูกซองวะ หลังเข้าขึ้นเขา
น็อกสอง
เฮ้ยหน้าพี่วะ นี่เนี่ยหลังกล้องเลย
สอง เอาเฮ้ย
นึกว่าจะช่วย โอ้ นึกว่าจะช่วยพี่
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ข้างบนน่ะไอ้แม่ง
ตายยัง
ไหววะ
เฮ้ยยังวะแปลกวะ โอ้โอ้โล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  หลังก็มา
เฮ้ยวงมาไวแฮะวะ อยู่ไหนกันอะ
ในบ้าน โอ้ ตายหมด สุด
ไปไปยัง
ไปแล้ว
เฮ้ยบนเขามี เฮ้ยขับขึ้นไปตรงๆโดนแน่น่ะ Stop stop stop
มีไหมยาน้ำขอด้วยดิ พี่ข้างหน้าพี่ข้างบนอ่ะ โอ้โห ไม่จัด ยิงตัวอื่นวันนี้ หลักกันโดน นี่
เฮ้ยเพื่อนเข้าไปเหรอ โอ้เนินล่างเพียบเลยว่ะ ขอบทะเลเพียบเลยนะ เนี่ย
สโมกก็ไม่มี จนวง
ต้องมาเถอะ
มันเห็นได้ไงพี่
โปโป ขนาดอยู่ในสโมกอะ
No smoke no smoke อ๋อไม่มีแล้วเหรอ
ดูซ้ายดูซ้ายซ้ายกำลังมา กลับไปเนินเออเนินนี้ได้โอเคเล่นได้ละ เราอยู่ในวง
รอให้มันยิงก่อน
ใจเย็นใจเย็น แจมได้แจมได้ข้างหลังไม่มีไม่มีไม่มีซัดไปข้างหน้าอย่างเดียว ตายละเป็นรถอะเหลือตีทางขวา
ฮะ
น็อกน็อกหนึ่งเหลือหนึ่ง สามตัว มันน็อกมันชุบกันอยู่มั้งอะ
อ๋อวิ่งมาแล้ว
กำลังวิ่งอ้อมอ้อมมาทางขวา เอ๊บยังยัง วิ่งวิ่งขึ้นเนินมาแล้ว
หนึ่ง
เหลือตรงเพื่อนนั่นแหละ ตรงที่มันน็อกอีกหนึ่งมันอยู่ตรงนั้นแหละกำลังชุบกันอยู่ กำลังชุบกันอยู่ โอ้ยไม่ใช่ตรงนั้น ตรง เออตรงต้นไม้นั่นแหละ ไม่ใช่ต้นไม้หลัง หลังเนินต่ำอีกนิดนึง เนินต่ำ อยู่เนินต่ำ ต่ำอีกต่ำอีก จ้าเอเจอเลยมันแง้งปืนขึ้นแล้วนั่น
โอ้โห